ด้านท้ายสำหรับตัว GTR R35 ตัว T-Spec นั้นเพื่อนถามว่าด้านหลังมีความแตกต่างยังไงบ้างอ่ะเรามาดูด้านหลังเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือนี่เลยเป็นสปอยเลอร์เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์เลยนะปกติมันจะเป็นสีดำใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าอันเนี้ยถ้าตัว T-Spec เราจะได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย แล้วก็โลโก้ด้านท้ายก็จะเขียนว่า GTR ตัว T-Spec แบบนี้เลยนะเพื่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์นิสสันกรุงไทยนะเพื่อนเพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูนี่เลย เจ้านิสสัน GTR ตัว T-Spec นั้นเพื่อนบอกเลยว่าณตอนนี้คือหายากมาก มีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษกันเลยนะว่าเจ้า GTR ตัว T-Spec คันนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง เอาจริง GTR มันมีแบบค่อนข้างหลายรุ่นมากเลยนะเพื่อน อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะ ถ้าตัวเริ่มต้นเลยมันจะมีตัว Premium Luxury นั้นเพื่อน แล้วก็ขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัว T-Spec Edition นั้นเพื่อน แล้วก็ขยับขึ้นไปก็จะเป็นตัว 50 ปีนั้นเพื่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวใหญ่สุดเลยนั่นก็คือ R35 Nismo นั้นเพื่อน แต่ว่าวันนี้ผมก็มารีวิวตัว T-Spec ให้ดูนะว่ามันคันนี้มีความพิเศษยังไงเพื่อน เอาจริงมันก็เหมือนนิสสัน GTR ทั่วไปนะเพื่อน แต่ว่าความพิเศษมันอยู่ที่คันนี้เขาผลิตมาเพียงแค่ 100 คันทั่วโลกเท่านั้น เอาจริง มันก็ไม่ได้ตายตัวนั้นเพื่อนว่าคันนี้เขาผลิตมากี่คัน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโควิดด้วยแหละเพื่อนเขาเลยแบบยุติการผลิตนั้นเพื่อน ตอนนี้รู้สึกว่าในไทยน่าจะมีอยู่ประมาณ 19 คันนั้นเพื่อนสำหรับตัว GTR ตัว T-Spec นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูความแตกต่างนะว่าคันนี้มีความแตกต่างยังไงกับตัว Nissan GTR ทั่วไปนั้นเพื่อน เอาจริงดีไซน์ด้านหน้าผมว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนั้นเพื่อน เนี่ยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นตัว Premium Luxury หรือว่าตัว 2008 ก็คือตัวเริ่มต้น ผมว่าหน้าตาก็เหมือนกันเลยนะเพื่อน เอาจริงเปลี่ยนกันชนไฟหน้าอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างก็คือตรงนี้ นี่ เราจะได้สัญลักษณ์โลโก้ตัว T-Spec แบบนี้มานะเพื่อน แต่ว่าไฟหน้าก็ยังเป็นตัว Minor เหมือนเดิมเนาะ ก็คือไม่ว่าเพื่อนๆจะขับตัวPremium Luxury Edition ก็หน้าตาแบบนี้เลย แต่ว่าความพิเศษคันนี้มันอยู่ตรงที่สีครับเพื่อนๆ คือถ้าเกิดเราซื้อตัว T-Spec ใช่ไหม ผมแนะนำนะว่าเราต้องซื้อสีเขียวแบบนี้นะเพื่อนๆ ชื่อภาษาอังกฤษรู้สึกว่าน่าจะเป็นสี Millennium Jade นั้นเพื่อนก็คือเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นเขียวเนอนั่นแหละเพื่อนก็คือเป็นเบอร์เดียวกับตัวSkyline R34 เลยนั้นเพื่อนสีมันก็จะประมาณเนี้ย ผมว่าสวยนะสีเนี้ย เป็นสีเขียวเนอสวยมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งนั่นก็คือสีม่วงนั้นเพื่อนก็คือสี Midnight Purple นั้นเพื่อนสีนั้นก็เป็นสีพิเศษนะ แล้วก็ความพิเศษมันอยู่ที่พอเราซื้อสีนี้ใช่ไหมสีเบาะเราก็จะได้เป็นสีเขียวเพื่อนภายในก็จะเป็น Alcantara เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าคันนี้มีความพิเศษยังไง คันนี้เขาไม่ได้ขายนั้นเพื่อนเนี่ย คันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยนั้นเพื่อนถ้าสังเกตดีๆนะเห็นไหม เนี่ย เป็นคันที่1นั้นเพื่อน บอกเลยว่าคันนี้พิเศษมาก รู้สึกว่าราคาตอนเปิดตัวนะเพื่อนสำหรับตัว Nissan GTR ตัว T-Spec ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 12.2 ล้านนะเพื่อนก็คือประมาณ 12 ล้าน2แสนเนี่ยแหละ แล้วถ้าเกิดเป็นตัว Premium Luxury ตัว Edition น่าจะอยู่ประมาณ 10 ล้าน7นั้นเพื่อนถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นตัวพวก R ตัว 50 ปีราคาก็จะขยับมากกว่านี้หน่อย เอาจริงราคามันก็ไล่เลี่ยกันนี่แหละเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว R35 Nismo ราคาก็จะแตะประมาณสัก 20 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราพาไปดูเพิ่มนะเพื่อนเนี่ยก็คือที่ผมบอกก็คือมันจะเป็นโป่งตรงนี้ มันจะเพิ่มขนาดมาประมาณ 2 เซนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เขาแจ้งมานะแล้วก็นี่เลย ล้อ ถ้าเกิดเป็นตัว T-Spec เราจะได้ล้อลายนี้เลยนะเพื่อนก็คือเป็นลายเดียวกับตัว Nismo เลยนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Nismo เราจะได้เป็นล้อสีดำเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นล้อสีทองนะเพื่อนก็คือเป็นล้อเลผลิตให้เลยเป็นล้อฟอสขอบ 20 นะแล้วก็เบรกความแตกต่างเลยนะเพื่อนถ้าเกิดเราขับตัว Premium Luxury ตัว Edition ใช่ไหมเราจะไม่ได้เบรกที่เป็นเซรามิกนะเพื่อนแต่ว่าตัว T-Spec คือเราได้เบรกเซรามิกแบบนี้เลยนะเพื่อนชุดเนี้ยถ้าเกิดเราไปซื้อนะผมบอกเลยว่าหลักล้านต้องมีนะเพื่อนเพราะว่าเบรกชุดเนี้ยมันก็อยู่ในตัว R35 Nismo นะเพื่อนเป็นไงสวยมากคือตัวเบรกเขาเป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็เป็นจานคาร์บอนเซรามิกเลยผมไม่ดู fitting เบรกเขานิดนึงเนี่ยเป็นไง ผมว่าเขาน่าจะแบบคิดมาแล้วเพื่อนก็คือแบบดูดิตัวก้านกับตัวคาลิปเปอร์แบบเฉียดมากเป็นไงสวยมากเลยเนาะ สวยมากเลยอะแล้วก็ช่วงล่างผมว่าช่วงล่างน่าจะเหมือนกันนะแก้มข้างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยกระจกมองข้างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะเพื่อนความแตกต่างก็คือคันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสม GTR แล้วกันนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะ นี่ ด้านท้ายสำหรับตัว GTR R35 ตัว T-Spec นั้นเพื่อนถามว่าด้านหลังมีความแตกต่างยังไงบ้างอ่ะเรามาดูด้านหลังเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือนี่เลยเป็นสปอยเลอร์เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์เลยนะปกติมันจะเป็นสีดำใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าอันเนี้ยถ้าตัว T-Spec เราจะได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยแล้วก็โลโก้ด้านท้ายก็จะเขียนว่า GTR ตัว T-Spec แบบนี้เลยนะเพื่อนไฟท้ายเป็น minor หมดแล้วแล้วก็โลโก้อันนี้รู้สึกว่าเป็นโลโก้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงด้านล่าง diffuser นิดนึง diffuser ก็หน้าตาเหมือนกันนะเพื่อนแล้วก็ตรงนี้ เขาจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะตรงนี้แล้วก็เป็นปลายท่อแบบไทเทเนียมนั้นเพื่อนนี่เป็นไง ดูโคตรโหดเลยนี่ แต่ผมชอบมากเลยนะแต่เสียดายคือเขาไม่ได้เอาตัวสีม่วงมาให้ดูนะผมไม่อยากเห็นสีม่วงจริงๆมากเลยตัวสี Midnight Purple นั้นเพื่อนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเบรกด้านหลังเขานะนี่ เบรกด้านหลังเขา ภายในอยากจะให้เพื่อนๆดูมากเลยแต่ว่าเสียดายคือเขาล็อกรถนะเพื่อนภายในก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยเอาจริงภายในเหมือนกันหมดเลยนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็น T-Spec หรือว่าตัว Premium Luxury ภายในก็จะเป็นหนังหมดเลยนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมอ่ะพวกสีเบาะอะไรตรงนี้เราสามารถ config ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเอาสีแดงก็ได้สีส้มก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำสีเทา เราสามารถ config ได้หมดเลย แต่ว่า T-Spec คือเขาล็อกมาแบบนี้เลยนะเพื่อนถ้าเกิดเป็นตัวสีเขียวเนาะภายในก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยคอนโซลกลางก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นั้นเพื่อนก็ปกตินั้นเพื่อนไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะคันนี้เอาจริงผมอยากจะบอกนะว่าราคาตอนเปิดตัว รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 12 ล้านหน่อยๆนั้นเพื่อนคือตอนนี้ราคาเขาโดดขึ้นไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามือ 2 เล่นกันในตลาดนะตัว T-Spec น่าจะอยู่ราวๆประมาณสักเกือบ20 ล้านแล้วนั้นเพื่อนเพราะว่าตอนนี้มีเงินก็ไม่สามารถหาซื้อได้อย่างที่ผมบอกนั้นเพื่อนคือตอนนี้รถมันหมดตลาดไปแล้ว ก็คือตอนนี้คนที่สะสมก็เก็บอย่างเดียวเลย แล้วราคามันก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะเพื่อนเป็นไง วันนี้ก็พามาให้ดูนะเพื่อนกับเจ้าตัว GTR ตัว T Spec นั้นเพื่อนสำหรับใครอยากจะมาดูคันจริงก็สามารถมาดูได้นะ เป็นไงวันนี้เราก็พาเพื่อนมาดูนี่เลย เจ้านิสสัน GTR ตัว T Spec นั้นเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปหรือว่าอยากจะมาดูคันจริง ๆ ก็สามารถมาได้นะที่นิสสันกรุงไทยนั้นเพื่อนคันนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสนะอยากจะไปลองนั่งมากเลยเดี๋ยวลองหาให้เพื่อนได้รับชมนะแต่ว่าตัว Premium Edition นะเราเคยรีวิวไปหลายคันมากเลย เดี๋ยวผมจะพยายามหาตัว R35 Nismo แท้มารีวิวให้ดูนะเพื่อนอะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หรือว่าใครที่อยากจะซื้อรถกับนิสสันก็สามารถมากันได้นะเพื่อนที่นิสสันกรุงไทยนั้นเพื่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย